เดี๋ยว ยังกินไม่ได้
ทำไมเหรอครับ พอดีว่าสั่งเบรกกองแล้วอ่ะให้พวกผมมากินข้าวได้เลย
พวกแกเป็นใคร
เออพวกเราเป็นนักแสดงสมทบอะค่ะ
อ๋อ แค่ตัวประกอบ ยังกินไม่ได้จ้ะ
ทำไมเหรอครับ
นี่ แกยังกล้าถามอีกเหรอ ก็พวกแกเป็นแค่ตัวประกอบต้องกินข้าวทีหลังที่นี่เนี่ยเขาให้ดาราผู้กำกับแล้วก็ทีมงานกินก่อนจ้ะ เข้าใจไหม
แต่เมื่อกี้ผู้ช่วยบอกว่าให้เรามากินข้าวกันก่อนได้เลยนะคะ
ฉันไม่สน ใครจะบอกฉันก็ไม่สน ฉันเป็นแม่ครัวมีหน้าที่ดูแลอาหารที่นี่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าฉันยังไม่อนุญาตพวกแกก็ไม่มีสิทธิ์กินเข้าใจไหม อ๋อเอางี้ดีกว่าฉันว่าพวกแกเนี่ยไปยืนหลบๆตรงนู้นก่อนไปถ้าเกิดว่าฉันให้กินเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะเรียกเอง ไปสิ
ไปกันเถอะพี่แชมป์เดี๋ยวเราค่อยกินก็ได้
อืม เราเป็นแค่ตัวประกอบอยู่นะ ค่อยกินทีหลังก็ได้ ไป
โอ้โห กับข้าวน่ากินจังเลยนะครับ
พี่เตรียมกับข้าวให้คุณซันหรือยังอะ
เรียบร้อยแล้วค่ะเพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลยเดี๋ยวเชิญคุณซันนั่งรอตรงนู้นก่อนได้นะคะเดี๋ยวพี่ยกไปให้
เร็วๆหน่อยนะพี่คุณซันเขาหิวแล้วอะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะคุณซันไปนั่งตรงนั้นกัน
พี่แชมป์ จากหน้ามือไปหลังตีนเลยว่ะ
ทำไงได้อะ เราเป็นแค่ตัวประกอบ ไม่ใช่ดาราดังแบบพวกเขาเนี่ย
ได้แล้วค่ะคุณซันร้อนๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ของคุณมี่รอสักครู่นะคะ ของคุณมี่ค่ะ
พวกเรากินข้าวได้แล้วใช่ไหมครับ
อืมเดี๋ยวฉันตักให้
ผมครับ
อะ
ไม่มีแต่ผักอะคะ ให้เนื้อสัตว์เราบ้างสิคะ
นี่ พวกแกเป็นแค่ตัวประกอบยังจะเรื่องมากอีกเหรอ ที่กองเนี่ยเขามีข้าวฟรีให้กินก็บุญหัวพวกแกแค่ไหนแล้ว ฮะ
เอานะ กินกินไปเถอะ แค่นี้ก็พอละ
เดี๋ยว นี่แกจะทำอะไรอ่ะ
ก็เทน้ำไงคะ
ไม่ได้ น้ำเขียวเนี่ยเขาเอาไว้ให้ดารากับทีมงานกิน พวกตัวประกอบแบบแกก็ กินแค่น้ำเปล่าสิ
ขนาดน้ำเขียวยังห่วงเลยว่ะ
นี่ แกพูดอะไร ฉันได้ยินที่แกพูดนะ จะเอายังไง ถ้าแกไม่พอใจเนี่ยก็เชิญกลับไปได้เลย
เอาเป็นว่า ผมขอโทษแทนน้องผมด้วยแล้วกันนะครับ ฮาโตะ
พี่พี่ครับ มานั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ยังว่างอยู่ นะครับไปกินด้วยกัน
คุณซันคะ พวกเนี้ยมันเป็นแค่ตัวประกอบไม่ใช่ดาราแบบคุณซันนะคะจะไปนั่งร่วมโต๊ะด้วยกันได้ไง นี่พวกแกรีบไปนั่งที่อื่นเลยไป ไป
เอาจริงๆนะ ผมไม่เข้าใจเจ๊แกเลยอะ แกเป็นอะไรนักหนาคำสองคำก็ตัวประกอบอยู่นั่นแหละ ดูพูดเอาดิ สงสารพวกเขาอะ
เอาน่าอย่าไปสนใจเลย มีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไปเถอะ
จะไม่ให้ผมสนใจได้ไง มันอดไม่ได้นี่
กินกินไปเถอะอ่ะเดี๋ยวเราต้องรีบไปซ้อมบท
เออ
โอ้ย
ทำไมวะ เป็นแค่ตัวประกอบ ทำไมต้องมาด้อยค่าเราขนาดนี้ด้วยอะ
เอานะ ที่เขาพูดมันก็ถูกนี่ เราเป็นแค่ตัวประกอบ เราไม่ใช่ดาราดังทำไมเขาต้องมาสนใจเราด้วย
ได้เป็นดาราบ้างให้มันรู้ไป
นี่โตะ เลิกฝันไปเถอะกินข้าวไป เดี๋ยวคนที่เข้าฉากไม่ทันแล้วจะโดนด่าอีก ไปกิน
พวกพี่ครับ ผมซื้อน้ำมาฝากนะครับ
คุณซัน โอ๊ต ขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับ
โอ้ย ผมสั่งมาเยอะเลยครับไม่เป็นไรหรอกครับนี่ผมมันกินไม่หมดหรอกครับ นี่ครับ
เออ งั้นก็ขอบคุณมากครับ
โอ้ยไม่เป็นไรครับพี่ ไม่เป็นไรครับ
คุณซันคะ คุณซันไปซื้อของดีๆแบบนี้ให้พวกตัวประกอบทำไมอะแบบนี้เนี่ยพวกมันก็ได้ใจนะสิคะ วันหลังเนี่ย มันก็จะเสียระบบหมด ทำแบบเนี้ยเกิดวันหนึ่งพวกมันปีนเกลียวใส่ละคะ
ขอโทษนะครับ ที่ผมซื้อพวกเขาเนี่ย เป็นเงินของผมครับไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลย
แต่มินก็แค่หวังดีนะคะ
ขอบคุณนะครับที่หวังดี ผมอยากจะบอกอะไรให้นะครับ การที่คุณไปว่าเขาว่าเป็นตัวประกอบเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะครับ ถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ย งานละครของพวกเราเนี่ย ก็ไม่มีทางสมบูรณ์เลย และอีกอย่างที่เขามาที่นี่เนี่ย เขาก็มาทำงานแลกเงินผมเองก็เช่นกัน คุณก็ด้วย แต่ผมไม่เข้าใจเลยนะครับว่าทำไมเนี่ยคุณต้องห่วงของกินเลยนักหนา และทุกครั้งที่ผมสังเกตดูนะ คุณตักแต่ผัก ตักแต่ต้มให้เขาไม่เคยมีหมูไม่เคยมีเนื้อเลย ผมว่านะ คุณเองเนี่ย น่าจะเอากลับบ้านมากกว่าใช่ไหม
เออ ไม่ใช่นะคะคุณซัน
แต่ผมว่าใช่ครับ ผมสังเกตพฤติกรรมของคุณเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะครับ จะเป็นยังไงครับ ถ้าผมเอาเรื่องนี้เนี่ย ไปรายงานผู้จัด ผมว่าว่าคุณเนี่ย คงไม่ได้เป็นแม่ครัวที่นี่ต่อจริงไหมนะครับ
ขอโทษค่ะคุณซันคุณซันอย่าไปรายงานผู้จัดเลยนะคะ คือ ถ้าฉันตกงานเนี่ย ครอบครัวฉันต้องเดือดร้อนแน่เลยค่ะแล้วที่ฉันต้องห่อกับข้าวกลับไปกินที่บ้านเพราะว่าฉันก็อยากจะประหยัดนะคะ คุณซันอย่าไปรายงานผู้จัดเลยนะคะ
เห็น เห็นไหมล่ะครับ คุณเองเนี่ย ก็ต้องการความเห็นใจเหมือนกัน แล้วทำไมล่ะครับ การที่คุณไปพูดจาดูถูกกับพวกเขาเนี่ย คุณไม่คิดบ้างเหรอครับ ว่าพวกเขาจะรู้สึกไงบ้าง
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ฉันต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
คุณครับ ฟังผมให้ดีนะครับ คนทุกคนเนี่ย มีค่าเท่าเทียมกันหมด แต่แค่พวกเราเนี่ย ต่างหน้าที่กันแค่นั้นเอง และที่สำคัญนะครับ คุณลองดูดีครับ พวกเราเนี่ยก็เป็นคนเหมือนกัน เข้าใจไหมครับ
ค่ะคุณซันวันหลังฉันจะไม่ทำแบบนี้แล้วค่ะ
ครับ